คุณแม่คะหนูกลัวไปโรงเรียนสายอะ
โอ้ยอย่าทำกังวลใจไปสิคะถ้าเรากังวลใจเนี่ยเดี๋ยวจะเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องนะคะเดี๋ยวคุณแม่เอางี้ดีกว่าคุณแม่คิดว่าเราทำอะไรสนุกสนุกในรถดีกว่านะคะคุณแม่จะเปิดเพลงแล้วเราออกกายบริหารกันนะคะ หนึ่งสองสามเอ้าซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย ยกแขนขึ้นเอ้าซ้ายเอ้าขวาเอ้า ทำไมคุณพ่อคุณลูกไม่ออกกายบริหารด้วยกันล่ะคะ
มัน
ปัญญาอ่อน
เว้ยอะไรมาว่าคุณแม่อะไรอย่างนี้ เอาถ้างั้นอ่านหนังสือกันก็แล้วกันอ่ะคุณแม่เตรียมให้คุณพ่อหนังสือพิมพ์ส่วนคุณลูกเอาการ์ตูนไปนะคะนี่เล่มหนาๆก็ได้เพลินๆไปนะคะ เออสงสัยคุณแม่จะต้อง ม้วนผมซะหน่อยเพราะอะไรรู้หรือเปล่านี่คุณเมื่อเช้าคุณน่ะเร่งฉันกระบังฉันน่ะไม่แข็งเลยมันต้องใช้เวลารู้หรือเปล่า เนี่ยฉันต้องมาม้วนอยู่เนี่ยคิดว่ากว่าจะออกรถออกอีกทีนะมันจะเคลื่อนอีกทีเนี่ยมันก็กระบังมันแข็งพอดี อยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอคีบอีกตัวหนึ่งใช้ได้ไหมข้างหน้าเลยนะ ใส่อีกทีนึง อ่ะอยู่ละ แต่งหน้าด้วยตาฉันยังเขียนไม่ครบเลยสองข้างคุณก็มาเร่งฉัน ตายแล้วสีนี้
คุณแม่อะ อายคนเขา
จ๋าลูก อ้าวอายทำไมล่ะคะใครๆก็ทำกันทั้งนั้นน่ะอุ้ยตายละนั่นไงคนนู้นน่ะอุ้ยตายแล้วสีสวยจังเลยสีนี้ไม่ค่อยเข้าเข้ากับฉันเลยนะคุณขาคุณขอโทษนะคะอายแชโดว์สีสวยจังเลยมันพอดีสีเข้ากับเสื้อเพื่อนพอดีเลยไม่ทราบจะขอยืมนิดนิดได้แล้วแลกกันนะคะค่ะ เออคุณค่ะเห็นไหมไม่เห็นต้องอายเลยพ่อใครก็ทำกันทั้งนั้นแหละ เฮ้ยอายโอเวอร์นะคุณ เนี่ยเห็นไหมเติมสีนี้พอดีหืมพอดีเลยอะค่ะคุณคะเสร็จเรียบร้อยแล้วแลกคืนนะคะค่ะคราวหน้าถ้าเจอกันเนี่ยขอแลกลิปสติกหน่อยเดี๋ยวมีสีส้มสนิมนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะ อ่า
คุณแม่ค่ะหนูหิวแล้วอ่ะ
นั่นสิพ่อก็หิว
พอดี
ตอนเช้าอะตื่นมาตั้งแต่ตีห้ายังไม่ได้กินข้าวเลย
อ้าวหิวกันเหรอปะโถไม่ต้องห่วง ดูกับคุณแม่นี่สบายใจได้อ่าเตรียมไว้แล้วของคุณลูกเอาโอวัลตินร้อนๆไปนะคะนี่คุณแม่ชงไว้เต็มกระติกเลยนะคะส่วนคุณพ่อ แซนด์วิชเอาไปเลย
ไม่เอาอะอยากกินไข่ดาว
ฮะไข่ดาวเหรอ ไปดูนะดูนะอะไรอะไรลูกอะไรอะไรคะ
อะไรลูกอะไร
รถเคลื่อนแล้ว
รถเคลื่อนคุณเร็วเร็ว
ฮะจริงด้วย
ติดอีกแล้วอ่ะ
เออเมื่อกี้คุณบอกอยากกินไข่ดาวเหรอ
เออ
รอเดี๋ยว อ๋อ เออ เดี๋ยวคุณเดี๋ยวรอเดี๋ยวอ่ะ โอ้ อะไรแล้ว เดี๋ยวจะทอดไข่ค่ะ
คุณแม่คะ
จ้าจ้าลูก
รถข้างๆเขามองคุณแม่กันอีกแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> ไม่มีอะไรค่ะคืออย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทอดไข่นะคะให้ให้คุณพ่อคุณลูกในรถเพราะรถมันติดนานมากอีกนานคุณจะรับกันไหมล่ะคะ สองสองนะคะ อ๋อสองนะคะของคุณลูกกี่คนสามเหรอคะสามก็มีคนขับอีกคนคุณอีกคนเป็นสี่ฟองพอค่ะพอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่น้องๆมอเตอร์ไซค์ไปก็ไม่มีประโยชน์น้องจะซอกซอนขนาดไหนก็ไม่ถึงเพราะมันติดเดี๋ยวรอรับประทานรับไหมคะ รับรับโอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บนะคะรอสักแป๊บเดียว แหม แป๊บเดียวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้แต่เดี๋ยวต้องให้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 ในรถของดันก่อนนะฮะ
คุณพ่อค่ะรถทุกคันมองรถเรากันหมดเลยอ่ะ
เขาคงอยากกินไข่ดาวมั้งลูก
ลูกหนูอายเขาอ่ะ
อายเหรอ งั้นเอานี่ คนละใบนะลูก
เรียบร้อยค่ะไข่ดาวของคุณ คุณลูกรับไข่ดาวไหมคะ
เอาไหมลูก
ไม่อะค่ะหนูกินโอวัลตินได้ค่ะ
ค่ะค่ะ เฮ้ยคุณเร็วรถเคลื่อนแล้วมหัศจรรย์เหลือเกินเร็ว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 ไปเลยเลย
อะไร อ่าคุณรับ
โอ๊ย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 
อ้าวคุณพ่อ
อะไรลูก
เสื้อลูกหนูเปียกหมดเลย
คุณน่ะเสื้อเปียกเหรอคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณลูกมุดลงไปนะคะแล้วถอดเสื้อส่งให้คุณแม่ค่ะเร็วค่ะเร็วเร็วเร็ว คุณทีหลังขับรถก็ดีๆหน่อยสิคะมันเคลื่อนได้ทีละนิดเดียวคุณก็รู้อ่ะ
ทำตาม ก็นานๆมันได้ขับทีอ่ะ
โถ่เอ้ยก็นั่นแหละ
คุณแม่ค่ะได้แล้วค่ะทำอะไรคะ
อ๋อไม่ยากค่ะเดี๋ยวคุณแม่จัดการเองง่ายสะดวกสบายรวดเร็วค่ะ ปึ๊บอ้าย น้องจ๋าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจ้ะอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามาก็ไปไม่ได้น้องเอ้ยแล้วมันติดอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตากผ้าก่อนเดี๋ยวที่จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อจ๋าพ่อพ่อจับโยงไว้เลยจ้ะพ่อถือโยงไว้เออโยงไว้งี้นะ อ่ะ จ๋าคะ
ถุงเท้าสามีค่ะ
ถุงเท้าสามีอ๋อเปียกอ๋อตากไม่ทันใช่ไหมคะค่ะไม่เป็นไรเรายังว่างนะคะยินดีค่ะเพราะว่ากว่ารถจะเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะแห้งสนิทแน่นอนค่ะ เออตากไปพ่อช่วยช่วยดูด้วยนะจ๊ะเนี่ยถ้าแห้งแล้วก็ช่วยช่วยดูด้วยนะ